สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community วันนี้จะมาเล่าเรื่องของ RelexSMILE ค่ะ RelexSMILE เป็นการรักษาสายตาที่ใช้เลเซอร์อย่างเดียวเลยนะคะ เลเซอร์นั้นมีชื่อว่า Femtosecond Laser สิ่งที่เขาจะไปทำก็คือว่าเขาไปปรับรูปร่างของกระจกตาโดยการที่เจียระไนกระจกตาชั้นกลางที่มีลักษณะที่ใสนะคะให้เป็นรูปร่างเหมือนกับแผ่นดิสหรือขนมแพนเค้กเข้าใจง่ายๆนะคะโดยที่เลเซอร์จะเจียระไนจากด้านล่างด้านข้างแล้วก็ด้านบนจากนั้นเปิดแผลเล็กๆมีขนาดประมาณ3มิลลิเมตรค่อยๆคีบเจ้าแผ่นดิสอันนี้ออกมาแผ่นดิสนี้เราเรียกว่า lenticule เอา lenticule นั้นออกมานะคะเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะคืนแรกเนี่ยเราควรจะนอนมากๆเลยนะหลังจากทำ RelexSMILE เพราะว่าการนอนมากๆจะทำให้เราทนต่อความระคายเคือง ทนต่อภาวะน้ำตาไหลได้ มีหลายท่านบอกว่า ตอนแรกนอนไม่หลับเพราะว่ากลัวกังวลว่าจะเห็นหรือเปล่ากลัวกังวลว่าจะไม่ร่วมมืออย่าทำอย่างนั้นนะคะพยายามอาจจะต้องรับประทานยาช่วยให้นอนได้ในคืนแรกหลังจากทำ RelexSMILE แล้วเนี่ย วันแรกที่มาตรวจตาจะพบว่าเราเนี่ยเห็นเหมือนมีหมอกนิดนึงซึ่งหมอกนั้นเนี่ยจะมีอยู่ ประมาณ 5-7 วันนะคะแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆแผลจะค่อยๆหายให้ใจเย็นๆให้คอยให้ได้ RelexSMILE เป็นอะไรที่ถ้าคอยได้แล้วน่าจะ happy ไม่ค่อยเหมาะกับคนใจร้อนนะคะเพราะว่า Relex จะไม่ว้าววันแรกนะคะ แต่ว่าความที่แผลเล็กเนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่ามันทำให้ลักษณะของกระจกตานั้นมีการเปลี่ยนแปลงน้อยค่ะ แล้วก็การที่ไม่ได้เปิดเป็นแผลกว้างก็จะช่วยทำให้กระจกตานั้นคงความแข็งแรงได้เป็นอย่างดีในระยะยาว คนที่ชอบอะไรที่มองการไกลก็มักจะเลือก RelexSMILE นอกเหนือจากนั้นเนี่ยความแผลเล็กเนี่ยค่ะมีข้อดีก็คือว่า เขาไปรบกวนประสาทตาน้อย พอรบกวนประสาทตาน้อยตาก็จะไม่ค่อยแห้งคนที่มีความเสี่ยงแสงจ้ามากตอนกลางคืน มี research บอกว่าในการทำ Relex นั้นเกิด glare หรือแสงจ้าในเวลากลางคืนน้อยกว่าวิธีอื่น นอกเหนือจากนั้นความที่เป็นแผลเล็กก็จะทำให้ความรู้สึกของการหายนั้นเกิดขึ้นได้เร็วนะคะ RelexSMILE จึงมีความสำคัญขึ้นมาในยุคปัจจุบันในคนที่เข้าใจว่าการทำ Relex หายไวฟื้นตัวเร็วและคอยการฟื้นตัวของการมองเห็นได้วันนี้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ RelexSMILE แต่คราวหน้าเนี่ยค่ะก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ในการทดลองเนี่ยตอนนี้ RelexSMILE มีพัฒนาการอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ ที่ดร.ตุลยา Community วันนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคน stay safe ในช่วงเวลานี้นะคะ สวัสดีค่ะ